ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
แน่น
นั่นข้อมูลนั่นปึ๊ก
พี่ดูต้องงงอ่ะ
งงเลยสิ
เฮ้ยลิงอยู่ห้องไหนเนี่ยลิง
อยู่นี่อยู่นี่พี่ข้างในมานี่
เฮ้ยอยู่นี่ว่ะ
ไงเสียงอยู่ห้องนี้พี่
เดี๋ยวอะไรเนี่ยกินสองคนกินกันจนกินไม่ไหวแล้ว
ไปดิ
ไปกินข้าวดิ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะรอพูดในศาลอย่างเดียวมานี่มา
นั่ง
อะไร
ดูนี่มันจะมาอะไร
มานั่งตรงนี้
ทำไมมี
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อะไร
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
เดี๋ยวเชื่อไหมหิวข้าวจนตาลายตอนนี้
ไปกินข้าวนี่มาชวนไปกินข้าว
ข้าวเดี๋ยว
สั่งอาหาร
เอาข้าวเดี๋ยวก่อนได้ดูท่าดูท่า ท่าพร้อม
ขย้ำ
ขย้ำเสือ
อะไร
เสือขย้ำเหยื่อ
อะไร
รอพยานปากเอกออกมา ตัวสำคัญตัวสำคัญไอ้เจ้าชู้
คือไอ้เรื่องเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่รู้เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องเขาอะน้องเขาเนี่ยตอนเช้าอะไม่รู้จะโอ้โหพ่อแม่เขารู้หรือเปล่าว่ามาเหลือเฟือ
คือ ลิง
อย่าพูดให้ผมพูดว่าน้องเขาเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าว่าพ่อแม่เขาจะคิดยังไงเนี่ยเขามากับพี่เหลือเนี่ยพี่เหลือเป็น
เอางี้เอาฉันไม่พูดฉันว่าฉันรู้นะแต่ฉันไม่พูดแกมีอะไรว่ามา
หาผมไม่พูดพี่ไม่ต้องพูดพยานมาพูดดีกว่า
ครับ
เชิญครับพยานปากสำคัญของเราครับผม มาเลย
พาม
โอ๊ต
ครับ
มาไง
ครับพี่
ครับโอ๊ต
วันนี้เป็นรอบที่8
เฮ้ย
อึ้ง
อะไร
อะไรของเนี่ย
มา
ไง
ผมไม่ได้มาเผามาฆ่าหัวหน้า
ฮะ
ผมพูดความจริงที่โลกต้องรู้และทุกคนต้องรู้ที่รายการนี้
พูดอะไร
เดี๋ยวก่อนจะเปิดเผยอะไรมีมารยาทนิดนึง
อะไรครับ
ค้ำหัวผู้ใหญ่
อย่ายืน
อย่ายืนค้ำหัวผู้ใหญ่ นั่ง
อย่านั่งอย่านั่ง
อย่าผมนั่งเลยสิแค่ยืนก็เท่าแล้วครับพี่
นี่ก็ยืนอยู่วะ
ยืนแล้ว
นี่ถ้าเกิดมันนั่งลงปั๊บเราต้องนอนคุยกับมันเลยนะเนี่ย
อันจะก็มี
ดูครับดูครับ
เฮ้ยหน้าซีดหน้าซีด
งงๆนะครับ
อะไรเดี๋ยวผมไม่เข้าใจคุณอู๊ดจะมาเป็นพยานได้ยังไงผมไม่เข้าใจเขาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี่เขามาตีกอล์ฟกัน4 คนแล้วคุณอู๊ดเกี่ยวอะไรครับ
เขาจะมาตีกอล์ฟพอดีเจอกันในซาวน่านอนแช่ออน
ก็ไม่เกี่ยวกับเราไง
เขาก็มาเล่าเรื่องนี่ครับประวัติ
เดี๋ยวคุณเป็นอะไรกับเขาคุณเป็นอะไรกับเขา
เป็นคนสนิทเป็นองครักษ์บอดี้การ์ดข้ารองข้าผู้ช่วยอยู่ในนั้นหมดเลย
เอาตำแหน่งแรกที่ไปทำงานของเขาคือ
ตำแหน่งแรกคือเด็กเก็บชุด
อ๋อโอเคถูกแล้ว
มันเคยอยู่กับผมแล้วแต่นี่มาเนี่ยเอาเรื่องอะไรมาพูดอีก
เฮ้ยอย่าร้อนตัว อย่าร้อนตัวอย่า
ไม่ได้ร้อนตัวเองเนี่ยนะตัวร้อนด้วย
อย่าร้อนตัว
ตัวร้อนปากซีดด้วยปากแห้งหมดเลยเนี่ย
พูด เขาพูดเรื่องพี่เยอะเลย
คุณได้เล่าไปแล้วหมดแล้ว
ได้เล่าหมดแล้ว
พี่ดู
แต่ไอ้ที่เล่านี่คือส่วนที่ฟังกันได้นะไอ้ที่ฟังไม่ได้
เยอะเยอะแยะ คุณสรุปเลยว่าเขาเป็นยังไงสรุปว่า
ที่เหลือ
เป็น
ดูตา ดูตา
ไม่ไอ้อู๊ดไม่กล้าพูดเราเก็บไม้แขวนเสื้อก่อนดีกว่า
ล็อกแก้ม
แก้เขา
มีคนไปนั่งขัด เหมือนมีคนไปนั่งขัดสมาธินะ
มีไหม
โมโหดิพี่เวลาพี่โมโหทีไรมันออกเหมือนแมงกวาง
มีอะไรเองพูดมาเลยอ้าวพี่ไม่โกรธ
ไม่มีพี่เป็นคนดีไง
พี่ยังพูดเลยว่าเขาเจ้าชู้อยู่
ใครพูด
ตอนไหน
ใครพูดว่าเจ้าชู้
ไอ้นี่
ไอ้นี่ตัวดีเลยเนี่ยนะ มันนั่น
ที่นั่งเงียบๆนี่คือเตรียมจะมาจะหักผมคืนเลย
อย่า มันบอกผมจะชู้
อะไรเขาถาม
ไอ้นี่แหละตัวหนักเลย
ผมมีอะไรผมทำ
ดูโทรศัพท์มันไหมเอาโทรศัพท์มันมาดูเองที่ไอ้ที่เมมอะไรอะไรสมปองสมชายอะไรน่ะนั่นอีนุชอีแมมทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ
อ๋อเมมชื่อผู้หญิง
เป็นชื่อ นี่แล้วมีอยู่วันเด็กโทรมากริ๊งฮัลโหลพี่อู๊ดเหรอ เดินหนีจากเมีย เมียถามใครอ่ะอ๋อเด็กหัวหน้า
อ๋อเด็กหัวหน้าคือเรา
คือ
ของหัวหน้า
ของหัวหน้า
อันนี้เขาจะตอบว่าเด็กหัวหน้าแหละ
แล้ว
มีอยู่วันหนึ่งมุกร้านอาหารผมใช่ไหม
เปิดร้านอาหารโอ้โหเพราะพี่อย่าดูถูกนะเพราะครัวในมือไม่ได้หยุดนิ่งเลย
โอ้โหผัดตุ้นผัดนี่ตลอด
แมงวันตกยุงเกากา อันนั้นร้านอื่น
อันไปแล้ว
อันนั้นไป
อันนั้นไปแล้ว
แล้วไง
เปิดร้านอาหาร
แล้ว
ประตูทางเข้าอยู่ทางนี้ไอ้อู๊ดเขานั่งอยู่เนี่ยแล้วก็มีเด็กพิยาในร้านผม
ครับ
แล้วก็มาไอ้อู๊ดก็ น่ารักจังเลยหอมได้ไหมหอมได้ไหม ให้ตายไหมให้ตายไหม
ตลกก็ไม่ได้ตาย
หอมได้ไหมหอม แล้วทีนี้มันชนะผมลูกน้องผมอยู่ในร้าน อู๊ดแบบมันพูดไม่ชัดไงอู๊ดเหม่เมียหมาอู๊ดอู๊ดอู๊ดเมียเมียหมาคือมันจะบอกว่าอู๊ดเมียหมา
ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
นี่ฝั่ง
จะช่วยบอก
จะช่วยบอกคือมันเห็นอยู่ข้างหลังแล้วไอ้นี่เขาก็แบบ
จะหอมแก้มผู้หญิง
เอาจ้ะ น่ารักนะเนี่ยเรา อันสะกิดหันไปปั๊บ อุดกิ้งเลย จับได้ก็บอกของหัวหน้าไป เบอร์โทรก็บอกของหัวหน้าไป
พี่นี่ผมมาแฉพี่นะ พี่ชิงแฉก่อนเลย
ก็ไม่รู้ไอ้นี่
เดี๋ยวแกมานั่งด้วยกันที่แกหัวหน้าลูกน้องกันจริงป่ะไปนั่งกับหัวหน้า
แขกเต็มร้านอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วหัวหน้าพอแล้ว
คนดูเยอะ รายการเนี่ยคนดูเยอะที่สุดในประเทศไทย คนเห็นหมดญาติพี่น้อง อายเขา หัวหน้านี่ก็เป็นคนดี ทุกสิ่งทุกอย่าง
ในออนเซ็นพี่ไม่ได้พูด
เอางี้ไอ้เรื่องที่แกเล่าไปแล้วไม่เป็นไรท่านผู้ชมได้ยินไปแล้วเอาเรื่องที่คุณจะถ้าผมถามว่าคุณจะสรุปว่าคุณลิงที่เราไปตีกอล์ฟเมื่อเช้าเป็นไงครับ
เป็นคนเจ้าชู้มากแล้วก็ป่านนี้น้องแคดดี้คนสวยคนนั้นนะไม่รู้โอ้โหเละเทะขนาดไหนพ่อแม่เขาจะรู้หรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
ป่านนี้ โอเคผมเฉลยนะ ลูกสาวเขา
ฮะ ลูกสาว
พี่ชูศรีก็รู้
เดี๋ยว
ไม่รู้
ลูกสาวเหรอ
ลูกสาว
ลูกสาว ทำไมไม่บอก
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นมีเล่นปากเบี้ยวได้ด้วยเหรอวะ
ทำไมไม่บอกนะ
เขาลิงไม่เคยถามพี่สักคำ
โอ้พี่รู้มาก่อนไหมว่าเขาเป็นลูกกัน
น้องมิ่ง
เห็นไหมรู้ชื่อด้วย
ชื่อเล่นชื่อมิ่ง
รู้ชื่อด้วย
ก็ลูกสาว
แล้วรู้ว่าเป็นลูกพี่
ครับ
ลูกไม่บอก
หุ้ยเล่นปากเบี้ยวสองครั้ง
โอ้โหทำให้คนธรรมดาทำไม่ได้นี่ตบอีกข้างเบี้ยวอีกข้าง
โอ้รู้เรื่องหมดเลยโอ้ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว
รู้หมดอ่ะ
ใช่
โอ้
ยัง
ยังไม่ได้ตอบ
อ๋อนี่เข้าใจว่าแคดดี้เป็น
ที่เหลือ
เป็น
เด็ก
เป็น
เด็ก
ผมเป็นไง
เด็กเป็นเด็ก
ลูกสาวคนโตผม
เอาเหรอ
นี่เขาเล่าให้ผมฟังเอาเรื่องที่บอกว่าอะไรนะคุยโทรศัพท์กับลูกแล้วคุณอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับการนวดเนี่ยหมอนวด
อ๋อ
แต่ไม่ใช่นวดแผนไทยแบบนี้นะครับอันนี้เขาเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่คือผมไปต่างจังหวัดไงแล้วเจ้าภาพเขาบอกว่าเอ้ยมีน้องเดี๋ยวจะเอาไปนวดแข้งนวดขาให้เพราะว่า
แต่ไม่ใช่นวดแบบนี้แหละก็คือแบบที่ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
ไอ้ที่พี่เหนือนวดแผนซ้อนแผน
มัน
แผนซ้อนแผนแล้วไงแล้วไง
โอเค ต้นแผนชอบ
แล้วไง
ก็เจ้าภาพเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว มีน้องไปนวดให้นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะได้
ครับ
ทำงานได้เล่นตลกอะไรเงี้ยก็เข้ารีสอร์ทไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวส่งน้องๆไปนวดให้
ครับ
ก็มาเลย น้องสาวๆน้องๆมา
ดีนะผมไม่อยู่ด้วย
ปั๊บก็นวดเขาก็มอง น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย18ค่ะเฮ้ย18 19เฮ้ยรุ่นเดียวกับลูกเราเนี่ยว่ะ <coughs> หยิบโทรศัพท์โทรหาลูกฮัลโหลลูกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ร้านนวดค่ะ
ไม่ใช่
โอ้ย
มาส่งเพื่อนมาส่งเพื่อน
ฮะ
ทำไมอ่ะอย่าไปด่าเขาอย่างนั้นสิ
อยู่มหาลัยเรียนอยู่
ไม่ใช่
ชอบไหม
อยู่บ้านกลับมาบ้านแล้ว
อ๋ออยู่บ้านอ๋อวันอาทิตย์
กลับมาบ้านแล้วฮัลโหลลูกอยู่ไหนอ๋ออยู่บ้านค่ะพ่อ
กลับมาแล้ว
อ๋อจ้ะทานข้าวยังทานแล้ว อยู่บ้านนะไม่เหลวไหลนะลูกโอ้ยพ่อหนูไม่เหลวไหลไปไหนหรอกหนูมีอะไรหนูก็บอก จ้ะจ้ะจ้ะโอเคโอเคนะลูกนะครับครับ
นี่คือนึกถึงลูกไง
วาง แล้วก็ไอ้นี่ก็นวดผู้หญิงก็นวดไป แล้วมาทำงานนี้พ่อแม่ไม่ว่า บอก พ่อหนูไม่รู้แม่หนูไม่รู้อ๋อเหรอ ไม่กลัวพ่อแม่เสียใจเหรอไม่หรอกค่ะสักพักโทรศัพท์มันมาโทรศัพท์ไอ้น้องของเขากริ๊งมา
ของเขาเองของเองหมอนวด
ฮัลโหลพ่อ ฮัลโหลค่ะแม่ อยู่บ้านค่ะ เฮ้ยอยู่บ้าน
ตอบ
มึงตอบเหมือนลูกกูเป๊ะเลย
ก็เหมือนลูกเลย อ๋อ
อ๋อหนูอยู่บ้านค่ะ
หนูอยู่บ้านค่ะแม่หนูไม่ทำให้พ่อหนู
ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจหรอกค่ะ
ไม่ทำให้พ่อให้แม่เสียใจหรอกนะคะแค่นี้นะคะ
โอ้โหแม่งสะท้อนเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ
ผมก็หยิบโทรศัพท์
โทรไปอีกหาลูกอีก
โทรฮัลโหลลูกลูกอยู่ไหน
อยู่ร้านนวดอีก
ยัง ก็อยู่บ้านไงครับคุณพ่อ
เหมือน
ลูกก็ตอบว่าอยู่บ้านไงคะบอกอ๋อ ทานข้าวยังลูก ก็พ่อก็ถามไปเมื่อกี้เนี่ยว่าอ๋อค่ะค่ะค่ะ
คือจิตมัน
งั้น
หลอนเลยนะ
แบบ มันหลอนไงพี่
มันหลอนเลย
งั้นแค่นี้นะลูกค่ะค่ะอะไรของพ่อพอผมวางหูปั๊บไอ้น้องมันก็มานวด
อืม
น้อง บอกเอางี้ดีกว่าไม่ต้องนวดดีกว่ามั้งไป
ไปเลยดีกว่า
ให้กลับนะ
บอกกลับไปเถอะ ผมบอกว่ากลับ แล้วน้องค่อยบอกไงบอกว่าไม่เอาเดี๋ยว
เขาด่าเขา
ลุงเขาเรียก
เดี๋ยวด่า
ว่าเอาเขาส่งมาเนี่ยใช่ไหม
เขาส่งมาเนี่ยเขาจ่ายตังค์ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาว่าบอกไม่ต้องกลัวว่าไปไปไปกลับไปเถอะบอก
อืม
แล้วพี่ไม่นวดเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกอ๋อไม่ หรอกไม่หรอกพอดีเดี๋ยวพี่คุยธุระกับลูกอยู่
อ่า
ไปกลับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคนี่ก็คือ
มันก็เลยแวบตั้งแต่นู่นมา
การที่เป็นลูกแล้วมีลูกแล้วลูกมันโตเป็นสาวเนี่ยเขากลัวขนาดว่าไอ้ที่เขาเคยทำตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ย
ใช่
มันจะสะท้อนกลับมา
มันก็ มี มันจะไปโดนคนอื่น
โอ้
เจ้าชู้แบบนั้นไหมมันจะ
กลัว
อืม
เจออะไรแบบนั้นไหม
คนวัยรุ่น
พวกเรา
เขากลัวไง
ก็เยอะ
พวกเราในจันยานะ
ใช่ไหมพี่
จรรยาบรรณ
ใช่
ผมสรุปเลยสรุป
ครับ
สรุปว่า
คุณเหลือเฟือเป็นคุณพ่อเลี้ยงลูกคนเดียว
ครับ
แล้วก็พฤติกรรมในวัยรุ่นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้ในอดีตเขาก็มีความทุกข์บทเรียนที่อยู่กับครอบครัวกับภรรยาไม่ได้ทั้ง
อืม อืมอืม อืม
สองครั้งหรือมากกว่าผมไม่รู้
อ่า
ครับ
อย่างน้อยผมรู้สองครั้ง
สองคนสองคน
สองคนเขาก็เลยก็ปัจจุบันนี้ก็พยายามทำให้ครอบครัวดีที่สุดนี่คือบทสรุป
ใช่เอางี้ดีกว่านี่สรุปแล้วไม่มีใครนวดเลยผมว่าจะนวดสักนิดหนึ่ง
ก็บอกสระบัว
พี่หนูนวดไหม
ไม่ผม
เอาที่นี่มีนวดไหมอ่ะพี่
ภรรยามีแต่ผมไม่นวดผมไม่นวด
มี
ทำไมอ่ะ
ผมไม่นวด
เอานี่ผม
แต่ไม่ได้มี
ไม่นวดแบบแผนโบราณนี่โอเคนะคือเขาจับเส้นจริงๆไง
อ่า
โอเคนี่
จับเส้นจับกระดูกถ้าอย่างที่เหลือเจอเนี่ยมันนวดแอบอ้างไง
เรียก
ไอ้นวดแบบอ้างไม่แล้ว
พี่เหลือคือนวดหรือไม่นวดจะนวดไหมล่ะ
อ่า
ไม่ผมไม่ค่อยปวดเมื่อยไม่ค่อยนวด ไม่อยากนวดเท่าไหร่
ถามเดี๋ยวแกถามทำไม
เออได้
ก็ผมจะเอาคนมานวดไง
ถามทำไม
อ่ะก็นวดไปดิ
ไอ้อู้นี่นิสัยมันไม่เลิกถึงเนอะไม่เลิกนะเดี๋ยวขอเบอร์โทรอีก
โอ้ยพี่
แล้วขอเบอร์โทรหมอนวดตลอดนะ
กันนี่เพิ่งได้มาเมื่อคืน
เมื่อคืนโทรไปติดนะ
ติด
ติดเบอร์หมอนวด
ร้านขายโลง ไปส่งมาเร็วเลย พี่สี
ส่งเร็วมากแล้วไงแล้วไงรู้ทำไม
นวดป่ะ นวด แล้วพี่สีนวดไหม
ถามพี่สิพี่จะนวดไหม
ผมไม่เคยนวดถ้าเกิดผมนวดผมนวดพวกหมอจับเส้นพวกอะไรเงี้ย
อ่า
จับเส้นจับกระดูกจัดอะไรเงี้ย
อ่า
งั้นผมนวดแล้วกันนะ
พี่อู๊ดเขาเรียก
อันนี้ความลับเลยความลับ top secret ก็ผมเรียกมานวดไง
ว่า
เมื่อคืน
ตอน
1,500 เรียกว่า
ที่เจอ
นี้เหรอ
ใช่
เมื่อคืนที่เจอเหรอ
อะไรนะ
เฮ้ย เดี๋ยวหมอนวด1,500
1,500
โอ้โห
เมื่อคืนที่เจอเหรอ
กูรู้แล้วถ้านวด1,500เนี่ยมันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะคุยว่าต่อดีๆบอกออกรายการด้วยน่าจะเหลือสัก800
อ๋อ
ไม่ในรายการเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ก็ไม่ใช่ก็ปิดไว้สิก็ผมจะนวดเลย
เอาดิ เอาดิ
เอาดิ
จบสรุปแล้วไม่ใช่ฮะ
เออเรื่องมา
กล้าก็เอาดิอ่ะกล้าก็เอาดิอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมให้น้องไปเรียกมา
มันมีป้าอะไรป้าสอนอะไรนะ
พี่เอ็ม
คือนวด
อ่ะ
เรียกน้องมาเลย
มันนวดราคา1,500ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่
มาลูกนวดพี่เขาเลย
ไอ้นี่ก็ดูมันกล้า
ใครนวดคะ
เฮ้ยหน้าตาใช้ได้ไหมอุ๊ดเท่า
เนาะ
เอ้ย
ไหร่วะ
เจอที่ไหนนะเมื่อคืน
800
นวดไหมคะ
เฮ้ยมึงเล่นในรายการเลยเหรอ
นวดรายการเลยเหรอ
ละ
ยังไงยังไงเฮ้ย
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกชุดเนี่ยเอาเลย
เฮ้ยยัง
เฮ้ย
ไอ้อย่างนี้เลยเห
ไงวะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
รอเฮ้ยอู๊ด
ไอ้อุ๊ดเรียกมาคน
ว่า พี่ด้วยเลยล่ะ
อะไร
อะไร
อะไร อะไร
ให้
อะไร
พี่จะไม่เกี่ยวอะไรกับ
อะไร
นี่มันยุ่งอะไรเขา
เขาแล้ว
พี่ด้วยเลย
อ่ะ
พี่อะไร
ให้พี่ลูก นี่ลูกสาวผมเองมาไงไป เฮ้ยรายการนี้มีหักด้วย
อะไรหรอ
อะไรอ่ะ
รายการนี้มีหักด้วย
ไม่มีนี่ใคร
เดี๋ยวอะไร
นี่เมื่อกี้เข้ามาเวฟเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาเป็นใคร
ลูกสาว
ถามเขาก่อนถามเขาก่อน
หนูเป็นใคร
หนูเป็นใคร
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นใครหนูเป็นลูกเขาเปล่า
เปล่าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อ้วน
เฮ้ยอะไร
ไอ้อ้วนมันเอามา1,500มันบอก
เดี๋ยวค่อยตอบผม
เขามาออกรายการตอบเขาเรียกนักแสดงสมทบนักแสดงสมทบจะได้แค่1,500มีบทพูดได้ 2,000
นักแสดงปิดอย่าให้พ่อมันเห็น
เฮ้ยเอาเนี่ยพี่ดู
อะไร
500,000บ้านหนึ่งคันรถหนึ่งหลังเอาไป เอา500,000บ้านหนึ่งคัน
ค่าตัวลูกเหรอ
อยู่ด้วยกันเลย500,000บ้านหนึ่งหลังรถหนึ่งคัน มาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
คุยกัน
สรุปไอ้เนี่ยน้องบูมที่ลุงเห็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่แบบ
แต่ตัวเล็กๆนะลูก
เด็กๆตัวป้อมๆกลมๆตัวไหนหนูยืนที่สูงกว่าพ่อยัง สูงโอ้สูงกว่ากันเยอะ
ยังจะเอาไอ้นี่มาวัดอีกเหรอ
นี่ขนาดมันขึ้นบนที่นอน
อันนี้ลูกพี่
กี่ขวบแล้วเนี่ยกี่ขวบแล้ว
วันนี้24แล้ว
โอ้นี่จบแล้วดิ
จบแล้วค่ะ
จบอะไรคะลูก
นิเทศศาสตร์ค่ะ
โอ้ยสายนี้เลย
แล้วเมื่อคืนไปเจอพี่อุ๊ดที่ไหนอะครับ
อีบ้ามันก็อามไปพูด เจอผ่านด่านไม่ได้
นี่โอ้โหโอ้โหใจหายแวบเฮ้ยมาไงเลย เฮ้ยหมอนวดทำไมหน้าเหมือนลูกเลยวะ
ทำไมไม่โทรถามลูกว่าลูกทำอะไรอยู่
มันก็ไม่รู้ไม่รู้ดิ
บ้านค่ะ
โอ้นี่มาชุดนี้เลย
สวยน่ารัก
ไลอุดบอก 1,500 ด้วย
เอานักแสดงเวลาเขาจะออกรายการไง
ถ้าเกิดเป็นเอ็กซ์ตร้าเมนที่มีพูดนิด
อ๋อไดล็อก 1,500
ไดล็อกอะไรอย่างนี้
โอ้พี่ดูที่แสบมาก
อะไร
พี่ดูที่หักมุมมาก
พี่ดูเป็นคนคิดทั้งหมด
คุณรู้จักลูกคุณดีไหม
รู้ดิ
เลี้ยงมาเองป่ะอยู่กับเขาป่ะ
อยู่แค่4 ขวบ
แล้วหลังจากนั้นจนทุกวันนี้เพิ่งเคยเจอหน้าเป็นครั้งแรก
บ้าแล้วเจอบ่อยโทรศัพท์ทุกวันเล่นไลน์
ว่าคุณรู้เรื่องลูกดีไหม
ก็ผมก็
เมื่อเทียบเหลือเฟือกับลูกเขา
ผมอ่ะก็รู้
คุณว่าลูกพี่คุณชนะไหมการรู้เรื่องของลูกตัวเองเนี่ย
มั่นใจไหมล่ะ
พี่ก็ไม่
ไอ้นี่หน้าไม่มั่นใจไม่แปลกไอ้นี่หันมา มั่นใจ ตัวมันเองอะตัวมันเองมั่นใจไหมล่ะ
พี่ก็ไม่ค่อยเข้าบ้านอะเนาะ ผมก็ไม่รู้จะเข้าข้างไงแต่ว่าผมจะเชียร์แล้วกัน
ไอ้นี่ไม่พูดก็ดีแล้วนะ
เอาหน้าลองกันเล่นๆลองกันเล่นๆว่าคุณพ่อสองคนแล้วมีคุณลูกดูซิว่าคุณพ่อจะมีโอกาสงานเยอะทั้งคู่วงจรชีวิตไม่เหมือนคนธรรมดาคนอยู่วงการบันเทิงเขาจะมีโอกาสได้รู้เรื่องลูกของเขาไหมลองกันเลยไหมล่ะ
ก็ดูไปก่อนก็อาจจะคบแบบเพื่อน
ดูไปก่อนนะ
พี่ไม่ต้องตอบให้มันตอบด้วยผมอยากฟังมัน
นี่ถ้าเกิดลูกสาวเองไม่มีอะไรเลยแสดงว่าลูกสาวเองหน้าตา
คุยตลกเล่นปากใหม่ <laughs>
เด้